สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้จะมาแกงกะทิไก่ใส่หน่อไม้ดองนะคะ อันนี้ ใช้เครื่องแกงใต้นะคะ อันนี้สูตรตามกีนะคะเพื่อนๆ อันนี้ <laughs> มาค่ะ มาดูว่าวันนี้จะทำหน้าตาน่ากินไหมนะคะเพื่อนๆ มาชมกันเลยค่ะ อันนี้ชิมแล้วก็ขาด ความเข้มข้นไปนิดนึงนะคะ เลยต้องใส่ น้ำตาลไปนิดนึงค่ะ เพราะว่าเครื่องแกงใต้ ส่วนมากคือใส่นิดเดียวนะคะ ไม่ได้ใส่เยอะนะคะ ตัวเองเป็นคนไม่ชอบทานหวานนะคะ แล้วก็ใส่ผงนัวนิดนึง ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ตัวเองใส่ใบมะกรูดไปด้วยนะคะอันนี้ ใส่ใบมะกรูดไป และใส่ใบโหระพานะคะ หน้าตาน่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆ มาค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ วันนี้ฉลองให้กับตัวเองนะคะ กลิ่นหอมรสชาติอร่อยมากเลยค่ะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกคอมเมนต์นะคะ ฝากช่องเล็กๆนี้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ มาค่ะเพื่อนๆมาทานข้าวด้วยกันนะคะ ดูแลสุขภาพกันนะคะ เพื่อนๆช่วงนี้ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ คิดอะไรให้สมหวังทุกๆอย่างค่ะ ดอกไม้สวยๆนะคะ แทนคำขอบคุณเพื่อนๆนะคะ กว่าจะผ่านกฎ YouTube มาได้ เล่นเอาเหนื่อยเลยค่ะ ขอบคุณทุกๆคนจากใจจริงๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ